สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ยพาเสี่ยอ๊อกมาเบิ่งรถอืมวันเกิดวัน้เกิดมื้ออื่น
โอ เออ
บ่ว่าสิมาจองรถสิมาเบิ่งรถสิมีเงินซื้อสดเพิ่นบ่เนาะรถเพิ่นขายสดได้นี่บ่ได้ขายดาวได้คันนี่
มามา ครับมาเบิงมาเบิง
มาเบิ่งพี่น้องนะครับ เป็นตาได้เอาบ่ไปยังคืออยากได้ก็ให้ถามแน่คือเขียวข่อยมาแท้พาไปเบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นเห็น
เออ มันก็เห็นผู้อื่นเขามีก็อยากมีคือเพิ่นนี่แหละเขาก็เอาราคานี่แหละ
เด้ สี่ สี่หมื่นกว่า
แม่นราคาพอจับต้องได้นี่
แม่นสี่หมื่นหน่อยๆ
ครับ
นะครับ ตอนนี้เสี่ยอ๊อกเพิ่น เห็นนั่น อยู่เต็นท์หมู่จานลอยเพิ่นเห็นคันนี้คันละสี่หมื่นกว่าโตโตโยต้าซูรูน่า
เออ โอ
นะค้รับ แต่ว่าคันรุ่นน่ะมันก็หลักแสนเนาะ
โอ้รุ่นนั้นบ่บ่กล้าจับต้อง
อ่าแต่ว่ามีมีหลักแสน
แม่น
แล้วก็หลักหมื่นก็มีอยู่คันหนึ่งอันแปดหมื่นกว่านะคันขาวนั่น
แปดหมื่นโอ้
อ่าแต่ว่าคันนี้มันเพิ่นว่าเพิ่นมักคันนี้พี่น้องก็เลยพามาเบิ่งมาสิพามาเบิ่งรถคันนี้ นะครับ
โอ้สี่หมื่น
ซูรูน่านะครับโตโยต้าซูรูน่า
ครับ
ปีใดผู้นี้เดี๋ยวให้ท่านอบตเพิ่นมาอันบรรยายสู่ฟัง
เออ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้เบิ่งครับอ้าว มาแล้วบาดนี้พี่น้องครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่ง
สวัสดีแกนึงพี่น้อง
จวดจัด นี่ ท่านสบายใจใส่ละท่านอบตเด้อ โอ้ มาเบิ่งรถเด้เสี่ยอ๊อกมาเบิ่งรถเลยครับแปดเจ็ดบุลเลอร์คาร์เซ็นเตอร์นะครับ
นี่อย่า
เกียร์ธรรมดา
อย่าธรรมดาเออเออ
อืม เจ้าเปิดเบิ่งได้เลยเกียร์ธรรมดาบ่แม่นออโต้ดอก
แม่น
เดี๋ยวถ้าถาม เพิ่นก่อนว่ารถปีใด มาพวกมาอะไรคือไงแต่ว่า
มัน
เจ้าจะลองบ่ขอสิพาครับ
สามารถปรับได้อยู่ อะ
ขอสิพาครับลองเบิ่งถ่ายคลิป
แม่น
อ่า สี่หมื่นกว่านะครับเบาะเป็นเบาะพรมได้เสีย
โอ้
โอ้นี่คือเขาไปนั่งก็คือแถวขาเขาเบิดดู ขาเออเขาไปดู โอ้หนีบขาเจ้าของ <laughs> อ้าวมันสิเห็นว่าในปิดแล้ว เปิดประตูนี่แม่เออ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 นั่นน่ะป้าดโธ่ คือแต่ว่า ปื๊ดได้นำตามอยู่ไหม
แม่น
<laughs> ท่าน รถอัน ปีใดก่อนรถเนี่ยคันเนี่ย
ปีสี่ศูนย์สองห้าสี่ศูนย์
ปีสี่ศูนย์ สองห้าสี่ศูนย์
โตโยต้าโซโลนา
โตต้าซูรุน่า เครื่อง
เครื่องพันหา
เครื่องพันหา
หัวฉีดอะไรตัวนี้หัวฉีด
โอ้เป็นหัวฉีด
แมนครับ
เป็นระบบหัวฉีดไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์นะ
บ่แมนบ่แมน
เป็นหัวฉีดนะออก
ดูแลไงประหยัดน้ำมัน
เป็นระบบหัวฉีดสี่หมื่นนิดๆอืมสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่า
โอ้เบิ่งนี่เพดานไหม
นะครับ เพดานไหม
นี่สังเกตรถ
เออ เอา
นี่เขาสังเกตยังไง
นี่ละเขียวข่อยมาไหมพาไปเบิ้งนี่
คือคือเราตัวนี้
พาไปเบิ้งเนี่ยอยู่หัน
นี่ล่ะจะเอาขั้นใหญ่ขั้นน้อยๆดูแลไง
มืออื่นวันเกิดข่อยมืออื่นวันเกิดข่อยพาข่อยเบิ้งเนี่ยเออวันเกิดเพิ่น
โอ้มันเกิดเพิ่น พอดีแต่เนี่ย
เพิ่นก็เลยว่าสิเก็บเงินมาซื้อ
เออให้ได้ของขวัญวันเกิดเจ้าของเนาะ
เออ หาได้ของขวัญวันเกิดให้เจ้าของ มาย่างเบิ้งอ้อมรถเบิ้งดูบาทนี่ไปจังไหนรถเจ้าของขันมีวาสนาสิได้บ่
ยังแบบฟ้าต้องได้ไหม
เออ เป็นคือใจมากบ่หิวกระเป๋ามาเงินมาอยู่ในนี่
ครับประมาณนั้น
ปาดเถอะ
ระวังขาดอยู่ว่าหลาย
ขาดอยู่บ่หลายดอก
อืม
ขาดอยู่บ่หลายว่าสันบอกว่า
ว่าอยู่บ่หลายดอกครับ
เปิดเบิ้งทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลังเอาเบิ้งท้ายเบิ้งหยังมันตัว ท่านสบายใจซอยเพิ่นแน่เปิดเบิ้งตัวไหนเนี่ย เออเอาซองเบิ้งนี่ปลายทงปลายท่อเห็นบ่นี่ เนี่ย บันเบิ้งมอไซค์ เอ้าลูกชายข่อยกลับมา เปิดดากจังไหนนี่
นะเปิดให้
เปิดอันฝากระโปรงเปิดท้ายเพิ่นนะ
ไม่กันเลยครับ
เปิดทางหน้าทางหน้ามีหม่องเปิดเดี๋ยวเสียนั่นเด้ โอ้ยเสียกุญแจมาเปิดไว้มอเตอร์ไซค์เด้นี่ <laughs> พุ่นน่ะเห็นบ่ เจ้าใส่ของได้บักหลายเลยนี่
เออเออเนี่ย
ใส่ลังสุดเสื้อผ้าเจ้าโอ้ขี่ไปล่ำมันก็สิปวดได้ขี่น้ำเด้อพุ่นน่ะ
แม่น
หาเมื่อใดก็บ่ได้รถไปไหมให้ไปนำหน่อยเด้อ
เออ
โอ้ยส่งสิได้รถซื้อส่งบ่เมาน้ำแท้เนาะ
ได้ได้ได้
ได้บ่
เอาอาเจียเติมน้ำมันในให้เจ้าขับไป
เออ อืมอืมอืม
เออ นี่สังเกตได้ง่ายพี่น้อง
สังเกตง่ายๆเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่ง
รถเดิม
รถเดิมๆสังเกตง่ายเบิ่งขอบยางเบิ่งอัน
ๆขอบยางแม่น
เบิ่งหัวน้องหัวน็อตเพิ่นว่าเนี่ย จุดอากจุดเอิกเพิ่นว่า อืม
มาตรฐาน
รถบ่อันมันเป็นรถแบบว่ารถอัน ข้าราชการเพิ่นไหม
แม่นแม่น
รถผู้เฒ่า แล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นปล่อยเกษียณแล้วเพิ่นก็เลยขาย ประมาณนี้นะ
รถคู่ไปเองเนาะนี่
รถคู่รถยางอะไรแม่นแม่น
แม่นครับ
สี่หมื่นกว่าพี่น้องสี่หมื่นกว่า
ปิดแห้งกันไหมครับ
อ่าเดี๋ยวจังใดก็จัง
นั่นแหละ
คันแม่นเสี่ยอ๊อกบ่ได้เอาคันพี่น้องสนใจจังทักมานะครับเดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรอันจานเอไว้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปเถื่อเสี่ยอ๊อกเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งก่อนอยากให้เพิ่นได้หั่นละคันมันสิเอา ส่วนเอาหรือบ่เอาก็เป็นเป็นเรื่องของเพิ่นพี่น้องบัดนี้ แต่เราก็พามาเบิ่งว่าเพิ่นเขียวหลาย พาข่อยไปเบิ่งแหน่พาข่อยเบิ่งแหน่ก็เลยได้พาเขามาพี่น้อง ใช่ล่ะฝากระโปรงหน้าเปิดเบิ่งดูลูกพี่เบิ่งเครื่องดู
เอาเปิดดู
เปิดเป็นว่ารถเจ้าของนั่น
อ่าทางนี้ทางนี้ทางขวาครับ
เออทางนั้นฝาถังน้ำมันตัวทางนั้น
ปัด
เออ โอ้รถเจ้าของไหม
คือคือ
เอาเปิดนะท่าน
รถคันนี้ถ่ายเจ้าของอยู่นี่
ถ้าเจ้าของว่าท่านสบายใจ
ถ่ายเจ้าของ
แน่นอนเลยท่านสบายใจ
ถ่ายเสียออกอยู่นี่
<laughs> ถ้าเสียออกท่านท่านสบายใจว่าถ้าเสียออกอยู่วะนะ ว่านี่เครื่องมัน เบิ่งเอาเครื่องเป็นเครื่องหัวฉีดนี่ หัวฉีดหัวฉีดนะครับ
โอ้
อืม เดี๋ยวก็สิพาเจ้าขี่เบิ่งจักรอบ
ได้ได้ได้
อืม
ห้อยขับก็ได้
แควแควขับได้ปะ
ได้
เกียร์ธรรมดาเด้
แม่น
ขับลองเบิ่ง
ขับลองเบิ่ง
อ่า เอาเอาไข่ควายนั่งไปนำ
แม่น
ว่ากูคือเสียวแต่ว่า
เฮ้ยอย่าไปเสียว อุ้ยรับประกันนะ
<laughs> ว่า
เออ
เออรถเจ้าของหรอกว่าที่
แม่น
ขี่ไปทางในบ้านหมดปะ
จังใดพูดแล้ว
พูดแล้ว
ไปแล้วเอาในบ้านไปเลย
เสียไปส่งแล้วนำ
ไปไปเรื่อย
แม่นบ่
เสียไปส่งไอ้อีถาพอแล้วเบิ่งว่าอันรถ
ๆเออ
รถคันนี้มาแล้วเด้อเสียพอเราอยากได้สิเด้
เออ
อยู่ในบ้านพอเราก็อยากเบิ่งอยู่ อืม ไหวบ่ล่ะไหวบ่ล่ะ ไหวบ่ <laughs> ไข่ในแม่ไหวบ่ก็สิไปน้ำเจ้านี่ <laughs> เอาไปน้องครับคันแม่นว่าเสียออกบ่ได้นะครับรถคันนี้เพิ่นเพิ่นตีไว้ประมาณสี่ สี่สิบแปด เพื่อต่อเพื่อรถเพื่อค่าส่งค่าน้ำมันน้ำมันละเพิ่นตีไว้สี่สิบแปดนะครับก็สี่สิบกว่านั่นแหละพี่น้องนะครับ สี่หมื่นกว่า นะครับเนาะพศไอ้ทะเบียน
หกแปดครับ
หกแปดครับ
พฤศจิกายน
ห แปดโอ้สตาร์ทแล้วไหมปาดเฝ้าเลยไหมเดี๋ยวไปก็ได้พาไปด้วยอันไปลองรถก่อน ไปพี่น้องไปเฮ้ยเขาแกทาคอยแน่เว้ย ความกินซีนมึงเอ้ยเอาดีๆด้วยวะ ไป เอาว่าขับรถพี่น้องครับ เบิ่งทั้งหน้าพุ่น เบิ่งทั้งหลังรถมาทั้งหน้ากันมาเด้อ เออ ไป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 เกียร์เอ้ยเบรกมือท่านนั้นลงเบรกเบรกเบรก รถมาทั้งนั้นเออเบรกซะก่อน ห้าแดงหลังเลย
บ่บ่เบรกมือลง
เบิ่งหน้าทั้งซ้ายรถมาบ่น่ะตำหัวเขาเด้อ
ยังยัง
ไป คุณนมหลีกนะคุณนมหลีกนะ โอ้ยหามึงเอ้ยเว้ยเดี๋ยวกูตกใจแต่ออก ค่อยๆออกค่อยๆ เป็นบ่ลูกพี่เอาเป็นบ่นี่
เฮ็ดเห็นอยู่
เป็นอยู่เนาะ
แม่น
เออเอาค่อยๆไปสั่นไปเบิ่งพี่น้องให้เพิ่นลองขับเองด้วย เออเพิ่นสิมักบ่มักให้เพิ่นลองขับเองค่อยนิ่มๆไปค่อยๆไหลไป
แม่นโอ้ครับ ดีอยู่พี่น้อง
เออ แอร์บ่เปิดเด้อเอากระจกลง
แม่น
ให้พี่น้องฟังเสียงวือๆเลย ปาดมาคือแต่ว่า
คือบ่
โอ้โธ่ เบิ่งดีๆครับรถน่ะเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเบิ่งซ้ายเบิ่งขวา
แม่น แต่กระจกท่านได้ปรับอยู่พี่น้อง
เออ บ่ปรับดอก นั่นเห็นว่ารถเข้ามาเขาแซงไปเลยเฮาก็ติดซ้ายไว้
โอ้
ไปได้คือบ่นิ่มมือบ่
นิ่มนิ่มมือนิ่มมือ
นิ่มดีบ่
ครับ
ของพวกบ่ได้พาวเวอร์เนาะธรรมดาแล้วเนาะ
โอ้
อ่า เอา
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยคักขนาดเลยบัดถือใจเพิ่นขนาดแต่ว่าสิเป็นตาได้บ่เอาคิดในใจ
สุดยอด ฮะ
เป็นแต่มีเงินพอบ่
เป็นตาพ่อก็หามาใส่ตัว
หามาใส่ติคันเขาขายก่อนเฮ็ดจังได
แม่น ฮะ
คันเขาขายก่อน
เขาใครก่อน
อ่า
กะจังว่ากัน
อ่าจังว่ากัน
แม่น
คันคันยังมีเงินอยู่ก็สิเอาอยู่เนาะ
แม่นครับ
เออไปละไปดูละตรงไปเรื่อยๆตรงไประวังสี่แยกเด้อ เออค่อยๆนิ่มๆไปตัวเฮา ถึงล่างถึงข้างหน้าเป็นสี่แยก ไปได้ระบบ
โอ
เสียง้เบรกเบิกได้กัน
ระบบ ได้กัน
คันเร่ง
แม่นครับ
เออ นี่ครับพี่น้องทั้งหลังก็ดี โอ้คักเว้ย เอาให้ลองเบิ่งเดี๋ยวขับไปอันหาหม่องจอดแล้วจะสิสัมภาษณ์ว่าเป็นจังไดผ่านบ่
แม่นครับ
ไป ลงมาแล้วขับรถว่าหั่น
โอ้สุดยอดอยู่มักมัก
มักบ่ อยากได้บ่บัดนี้
อยากได้อยู่
จะได้เงินสิพ่อ
ยังวะ
นั่นแล้ว
เดี๋ยวจังว่ากัน
อืม
หาเก็บเล็กผสมหน่อยถ้าผู้เพื่อนอยากได้นี่ก็
คันเขา คันเขาขายก่อนก็สร้างเขาเนาะ
ก็ขายก่อนกระช่าง
เขาบ่ต้องจอง
แมน
คันมีเงินเขาจังคันมันยังอยู่เขาจังเอา
แมนครับ
เออแต่ว่าก็เบิ่งดีๆตัวเพิ่นเอา
แมนต่อเพื่อนเอา
เออตัวเพิ่นเอา
ครับราคาขั้นละ
เออ สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่านี่ถูกพี่น้อง
อืม นั่นละต่อรองกันเอา
แมนครับ
เออคันนี้สีส้มๆนี่มักบ่นี่
โอ้
รถไทยมิวสิกเพียงข่อยตัวนี้
เออ
นี่คันนี้ก็งามนี่อันนี้รถโบราณ
โอ้รถเป็นเก่งคุณ
อ่า รถเครื่องเสียงข่อยนี่ละรถอัน ข่อยอันไทยมิวสิกเพียงนั่นน่ะแหม ได้เบิ่งบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนสีเจ้าชุดสีดำดำ
ไอ้ป๊อปไอ้น้องป๊อปสมัยอินดี้มาถ่ายให้
เออ
เนี่ย ไปเฮ้า
ไป อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้อง
ครับผมว่าเสี่ยอ๊อกสิได้บ่รถ
นะครับ ว่าสีใดว่าจังมาลุ้นกันครับ
นะครับมาลุ้นกันเบิ่ง วันเกิดเพิ่นมื้ออื่น
งาน
เธอได้ว่าจากเนาะ
ครับ
อ้าวโอเคครับพี่น้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ